บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
Do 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 do. Do do do.
มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับที่พักที่มะเหมี่ยวหาข้อมูลไว้นะคะ ว่าเป็นที่พักที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน บรรยากาศก็ดีดีแถมราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดด้วยนะคะ กับโรงแรมปัญญารีสอร์ทโฮเทลแห่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมะเหมี่ยวเข้าไปซอกแซกซุกซนด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยไป
See places that I have been in ways that I've never seen. My side of the grass is
ที่โรงแรมปัญญารีสอร์ทโฮเทลแห่งนี้นะคะ มีห้องพักถึง หกสิบสาม ห้องค่ะ มีทั้งแบบเตียงเดี่ยว และก็เตียงคู่ แล้วก็มีให้เลือกถึง สอง type นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Superior Room และก็ Deluxe Room นั่นเองค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมาก ๆ เลย นอกจากคุณผู้ชมจะสามารถมาพักผ่อนแบบส่วนตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ ที่นี่ยังสามารถมาจัดทริปสัมมนา แล้วก็จัดเลี้ยงได้อีกด้วย เพราะว่าเขามีห้องจัดเลี้ยงที่ใหญ่โตมาก ๆ เลย สามารถรองรับลูกค้าเนี่ยนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่านเลยล่ะค่ะ
Love. Mm, it's the easiest thing to do.
และนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือห้องจัดเลี้ยงและห้องสัมมนาที่มะเหมี่ยวได้บอกไว้นะคะ ขนาดใหญ่โตโอ่อ่ามากๆเลย สามารถรองรับแขกได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่านเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ครบครันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจอโปรเจคเตอร์ลำโพง ไมค์เวทีทุกอย่างนะคะ แสงสีเสียงครบวงจรมากๆเลยค่ะ ใหญ่โตมากและหรูมากด้วยโอ้ยสวยมากเลยค่ะ
Twiddly-dee-dee-dee. And now I know exactly what they mean.
นี่คุณผู้ชมคะตอนนี้มะเหมี่ยวอยู่ภายในห้อง Superior Room นะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยว แล้วตอนนี้ก็เป็นเตียงคู่ บรรยากาศห้องก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆบวกกับสีขาว ดูเรียบหรู และ Facility เนี่ยก็ครบครันมากๆเลยค่ะ มีทีวี ตู้เย็น มีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มาก มีโซฟาให้นั่งเล่นอย่างสบายเลย แล้วก็มีแอร์ ห้องน้ำใหญ่โตโอ่อ่าครบถ้วนมากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนสำหรับวัยรุ่นเนาะแบบมาแบบกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ นอนคนละเตียงอู้สบายมากค่ะ
To do. Do,
และนี่ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นห้อง Deluxe Room นะคะ ใหญ่โตโออาและก็ดูเรียบหรูมากๆเลย และที่สำคัญเราสามารถเลือกได้นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่มีทั้งสองแบบให้เลือกเลย และในห้องนี้เนี่ยนะคะ โทนสีเขาจะตกแต่งเป็นสีม่วงอ่อนๆเนาะเบาๆ soft ๆเน้นความเรียบหรู และก็ความสะอาดเนี่ยแน่นอน confirm ว่าสะอาดกริบแน่นอนค่ะ ที่สำคัญ Facility ก็มีครบถ้วนเลยเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมากเลย นี่เตียงนุ่มด้วย สุดยอด บรรยากาศโดยรอบนี่นะคะ ก็สบายมากๆเลยล่ะค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีมุมให้นั่งเล่นและก็ถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ และในส่วนของห้องอาหารนะคะท่านผู้ชมยังมีพร้อมรองรับลูกค้าด้วยค่ะ และที่สำคัญที่โรงแรมปั้นหยารีสอร์ทโฮเทลแห่งนี้นะคะ เขายังตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเลย และเป็นย่านที่ได้รับความนิยมที่สุดแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เที่ยวซอกแซกซุกซนมาจนครบทุกซอกทุกมุมของโรงแรมปั้นหยารีสอร์ทโฮเทลแห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของมะเหมี่ยวแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับช่วงหน้าช่วงก๊วนชวนหิวเฮียซงเล่งหงเตรียมร้านเด็ดร้านอร่อยไว้รอคุณผู้ชมแล้ว อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ วันนี้มะเหมี่ยวต้องลาไปก่อนแล้ว ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ